สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปชม นกกะรางหัวขวนครับ นกกะรางหัวขวนถือว่าเป็นสัตว์คุ้มครองอีกชนิดหนึ่งครับ ถ่ายทำกันสดๆที่ต้นผักเม็กที่บ้านกกสะแบงนี่ครับ ต้นผักเม็กต้นนี้ให้ลูกนกกระรางหัวขวนมาหลายรุ่นแล้วครับ นี่ครับแม่มันจะบินมาแบบนี้ครับ บินเที่ยวให้อาหารลูกทั้งวันครับ ลูกก็กินเก่งๆครับนี่ดูอีกมุมหนึ่งครับเอากล้องมาตั้งให้ดูชัดๆเลยครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ นกกระรางหัวขวนครับ ลูกกินเก่งมากครับ แม่เที่ยวหาอาหารให้ทั้งวันเลยครับ จนค่ำจนมืดครับ เป็นแม่นกที่ขยันมากครับ นี่ครับดูชัดๆเลยครับ ในโพรงนี้จะมีลูกนกกระรางอยู่ประมาณ 2-3 ตัวครับ นี่แหละครับ นกกระรางหัวขวน